เอามายังครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ครับพี่น้องปลาหมอใหญ่แต้มแรก ปลาอย่างพี่น้องโอ้โห มาแล้ว กาครับกาพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องปิดท้ายปิดท้าย <laughs> ปลากินตอนไหนเนาะ อยู่บ่ อยู่บ่ ไปพี่น้องโอ้ โอ้ ไป เดินทางในเวลาเดินไปส่งแม่แหละเด้อ แม่ลูกสาว ไปลูกสาวพ่อเดินทางกลับนครพนมก่อนลูก
ไม่
โอเคโอเค คุณแม่ลืมยังบ่ล่ะ
บ่ได้ลืมบ่ได้ลืม
โอเคไปสักกลับนครพนมมา
กลับนครพนม
เอาคิดฮอดแต่พอเนาะ
เออ
เอาพี่น้องผู้เบา <laughs> ครับกลับแล้วครับ ใช่ ฮอดสกลนครแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดภูพานแล้ว นางเป็นเขาภูพาน วัดสกลนครครับ มาฮอดนครพนมแล้วพี่น้อง <laughs> กินข้าวเพิ่นพ่อเพิ่นเฮ็ด ก้อย ปลาแต่ว่ามันเป็นปลาทะเล <laughs> เอามาจากไอ้
มันยังหลายคือบ่มาถ่าย
พ่อเพิ่นมา
มันยังหลายคือบ่ถ่ายมันหมดมันถ่าย
อ๋อบ่เป็นหยังลืม <laughs> เอาครับน้องฮอดแล้วประมาณ2 ทุ่มกว่าๆออกมา8 โมงครับผม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เหลาขั้นเบ็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิไป ตาสะ <laughs> สิปลาสะพี่น้อง โซลาร์เซลล์ เลี้ยงปลา ในไหนาเนาะ ขอบัญชีปลาหัวอาหาร มันจักเดือนละพ่อ ปลาซุ่มนี่
ตอนนี้บ่ได้ หมดเดือนแล้วบ่
หมดเดือนบ่
ยังไว้เลย
โอ้ เป็นปลาสายพันธุ์หยังพ่อ 4 แผ่น นะครับน้ำไหล นี่ครับ ปล่อยน้ำไหลลงมาเลย จอกๆ เลย น้ำก็บ่เลิกเนาะ นี่ครับ น้ำตกไหลลงมา คือน้ำตก มาลงมาใกล้ๆ นะ นี่ครับ ปลานิล แม่นอยู่ละ มันก็กินเนาะ อาหารเขาเนาะ น้ำนี่ตั้งแต่เปิดมาใส่ อ๋อ มันเหลื่อมตาเนาะ สามสายพันธุ์บ่ มีปลาหยังแน่อยู่นี่
ปลาเข็ง ปลาดุก ปลานิล
ปลานิล ปลาเข็ง ปลาดุก ปลานิล อ๋อ สามสายพันธุ์เนาะ นี่ครับพี่น้อง ไอ้เฉพาะไอ้โซลาร์เซลล์นี่ลงทุนไปจักบาท โซลาร์เซลล์นี่ลงทุนไปจักบาทพ่อ โซลาร์เซลล์นี่แหละ ทั้งแผง ทั้งสาย ทั้งปั๊มเนี่ย
แผง 15,000 25,000
25,000 เนาะ กับปั๊มนำเท่าไหร่บาทเนี่ย ปั๊มนี่
รวมเบิดนี่แหละ
อ๋อ รวมเบิดเลย 25,000 โอ้ 25,000 เด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองเบิ่งวิธี <laughs> นี่ครับ ปลาในไฮ่นาเนาะ นี่ครับ <laughs> พอมันเอาสายอันนี้เฮ็ดให้ปลาให้นกมันเหลื่อมตาบ่ นะครับ ป้องกันนก นี่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ บ่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ เลี้ยงพอได้กินครับ อาจสิลงทุนไปหลายแน่ตอนแรก ถ้ามันอยู่ตัวแล้วมันอาจสิบ่หลายครับพี่น้อง เพราะเขาลงทุนตอนแรกหลายแน่ นี่ครับ 25,000 โซลาร์เซลล์กับปั๊มดูดน้ำ นี่ครับ สี่แผง อุปกรณ์ก็มีแผงแล้วก็มีตู้แปลงไฟเนาะ เป็นตู้แปลงไอ้ไฟ ใช้ปั๊มน้ำครับ อ๋อ คุณพ่อมีไฟฟ้าเสริมนำ ปั๊มไฟฟ้า นะครับ หลังจากเบิ่งคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงปลาทั้งเทิงเนาะ ไฮ่เทิงพี่น้อง เลี้ยงปลาในนา ในไฮ่นา แล้วก็พุ้นละ แผงโซลาร์เซลล์ บัดนี้สิพามาเบิ่งสระบัดนี้ <laughs> มาเล่นสระพี่น้อง นี่ครับ สระใต้ เดี๋ยวสิมาซีดเบ็ดเบิ่ง ว่ามันสิได้จักโตมื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> บรรยากาศอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้ปลาจักโตครับพี่น้องมื้อนี้ ครับผม ไปครับ ปลูกต้นกล้วยนำขอบสระ มีหน่อไม้นำ สองต้นสามต้น นี่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน ลุ้นกันไปครับพี่น้อง ปลาหยังอะ ติดไม้ ติดไม้ซ้ำ โอ้ย <laughs> เอ้า ปลาหยังครับพี่น้อง มาแล้ว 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 ปลาเข็งใหญ่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ปลาหมอใหญ่ แต้มแรกมื้อนี้ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง <laughs> ติดเถอะ ติดเถอะ ปลาหยังพี่น้อง โอ้โห มาแล้ว ปลากา ปลากาพี่น้อง นี่ครับ ปลาหยังพี่น้อง โอ้โห มาแล้ว ปลากา ปลากาพี่น้อง อยู่นครพนมอากาศเย็นพี่น้อง ลมเย็นเย็น หนาวๆ นะพี่น้อง ลมหนาว ลมเย็นมากแล้ว อยู่นครพนม เอาลุ้นกันพี่น้อง ปิดท้าย ปิดท้าย <laughs> ปลากินตอนไหนเนาะ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ เอา เอา โอ้ย โอ้ โอ้ ยันบ่ได้อยู่ เขาเหอะ เอ้า โอ้ย พี่น้อง ปิดท้าย <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้ย คิดว่าสิบ่ได้กับแกล้ม เอ้ย กับข้าวมื้อแลงครับพี่น้อง นี่ครับ ปิดท้ายเบ็ดซิด ใส่เบ็ดฝรั่งคันหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย ปิดท้ายเด้อ ปิดท้ายพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ย ลาบเนาะ ครับ ปลาโจกวะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมครับ โอ้ย พอได้กิน พอได้กินครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ <coughs> ผลงานร่วมกับได้เบิ่งกัน นี่ครับ สามแต้ม นี่เป็นแต้มที่สี่ <laughs> พี่ทักพี่น้อง เอา โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่ครับบรรยากาศสำหรับปลาสะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ